อ่าบัดนี้พี่ปองเอางัวมาให้พ่อแม่พี่น้องเลี้ยงเนี่ย ผลตอบแทนคิดว่าจั่งใดครับ ดีบ่
อ่าผมเฮ็ดมาสองปีนี่ปีที่สามปีนี้ผมสิได้ลูกประมาณแปดตัวหลังจากแบ่งแล้ว
ครับ
ปีแรกที่ได้
อืม
ครับ ปีหน้าก็สิได้ประมาณสิบตัว
ครับ
จากที่ลงทุนไปก็สี่สิบสี่สิบกว่าตัวเป็นตัวเงินก็ประมาณ ตัวละห้าหมื่นคิดประมาณนั้นไปบวกลบคูณหารเบิ่ง
ตีตัวละหานะครับสองล้านครับ ผมบวกให้แล้ว
ครับผมประมาณนั้นครับ
ผมประมาณสองล้านนะครับพ่อแม่พี่น้อง
ครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่ตำบลสะเยาครับอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษครับมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับ มาเยี่ยมชมวิถีการเลี้ยงงัวนะครับ แต่ว่าซึ่งแปลกไปกว่าการเลี้ยงงัวธรรมดาก็คือ การเลี้ยงงัวปันลูกกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลายๆคนอาจจะได้ยินนะครับ แต่ว่าบ่ฮู้จักแนวทางนะครับมื้อนี้เราสิมาคุยกับอ่าพี่สมปองนะครับ ซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของโครงการนี้นะครับแล้วก็ได้ปันงัวให้พ่อแม่พี่น้องอ่าแถวโซนอำเภอศรีรัตนะนะครับ
ครับผม บ้านสลับ
บ้านสลับเป็นหลักเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเนื้อหาจังไดเนื้อหามีจังไดแน่นะครับเราจะไปคุยกันกับพี่สมปองครับ
ครับผม
เกรียงศักดิ์จำหน่ายเมล็ดพันธุ์หญ้าหญ้าโรซี่ กินนีสีม่วง กินนีมอมบาซ่า กินนีมูนริเวอร์ ถั่วฮามาต้า สนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม แปด เก้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขออนุญาตให้แนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ครับผม ครับผมสมปองมาลีวงษ์
ครับ
ครับ เป็นคนบ้านบัวน้อยนี่แหละครับ
ครับ
แถวนี้เขาก็สิหูจักถ้าบอกมหาสมปองเขาก็สิหูจักอยู่หรอก
บ้าน ครับมหาสมปองที่ซึกใหม่ๆเนี่ยบอกครับ
บอกคนละคน
<laughs> คนละคนเหรอครับ
<laughs> ศิษย์เดียวกันเนี่ยผู้ศิษย์วัดเดียวกัน แต่อยู่คนละจังหวัด ครับผม
อ๋อครับศิษย์วัดเดียวกันนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าพี่สมปองนี่พิกัดเฮาอยู่ไสครับตอนนี้
ตอนนี้อยู่บ้านสลับ
ครับ
อยู่ตรงบ้านสลับหมู่ตัวไหนก็ตรงนี้เนาะบ้านสีพ่องามบ้านสลับหมู่หกเนาะบ้านสีสุขอยู่แถวนี้
ครับ ครับตำบล
ครับบ้านสลับบ้านบัวตำบลสะเยา
ครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
ครับอำเภอ
ครับผมอำเภอศรีรัตนะเนาะ
ศรีรัตนะนะครับ
ครับผม
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
มื้อนี้นะครับพาพี่พาน้องมาเยี่ยมพี่สมปองนะครับ ซึ่งเพิ่นอ่าได้บริหารจัดการ
ครับผม
คือได้ยินข่าวว่าซื้องัวให้ชาวบ้านเลี้ยง
ครับ
ครับเอาเว้าแนวคิดตรงนี้เบิ่งครับว่ามีแนวคิดจั่งใดจั่งใดมาเฮ็ดจุดนี้ครับ
คือกลับมาบ้านช่วงโควิดบาดที่นี่ก็
ครับ
เอ่อคิดว่ากลับมาอยู่บ้านเสียหยัง
ครับ
อาชีพเฮาสิอยู่ได้นะก็เลยว่า เอ๊ะ เฮาก็เคยเห็นลุงเห็นหยังเขาเจ้าเฮ็ดซื้องัวให้ชาวบ้านเลี้ยงแล้วก็แบ่งลูกกัน
ครับ
ก็น่าสิดีก็เลยว่าเอ้าอาชีพน่าสิเข้าท่าก็เลยว่าซื้องัวให้ชาวบ้านเลี้ยงให้พี่ให้น้องเลี้ยง
ครับ
ครับ
อ่าเริ่มต้นอ่าโครงการนี่โดนหรือยังครับ
ประมาณสองปีครับ
ประมาณสองปี ผลตอบรับเป็นจั่งใดครับบัดนี้
โอ้ดีตอนนี้ไทบ้านเข้าคิว
อ๋อ
ล่อ งัว
ครับ
เพราะว่างัวเฮานะเลือกแต่งัวงามๆงัวดีๆงัวสีแดงๆให้ไทบ้านเลี้ยงไทบ้านเขาก็อยากเลี้ยงเพราะว่าเฮาก็
อ๋อ ครับ
มีคือสนับสนุนเวลาเลี้ยงก็คือฉีดยาให้เขาแน่ผสมให้เขาแน่
อืม
ตามความเหมาะสมนะ
ครับ
เฮาบ่ได้ปล่อยให้เขาเลี้ยงเลย
ครับ
เฮาเฮาเฮา ซอยเหลือแล้วก็อยากให้ไทบ้านได้งัวงามๆนำนะ
อืม
บ่อยากให้เพิ่นเลี้ยงงัวที่น้อยๆเล็กๆน้อยๆสมัยก่อน
ครับ
อยากให้เพิ่นเลี้ยงงัวที่ใหญ่ขึ้นงามขึ้น
ครับมีการ
ในอนาคต
มีการปรับปรุงสายพันธุ์
ครับปรับปรุงสายพันธุ์
มีมีการปรับปรุงสายพันธุ์บัดนี้พี่สมปองดูแลเรื่องหยังแหน่ครับ เกี่ยวกับว่าเออเรานอกจากเราเอางัวมาให้เพิ่นเลี้ยงแล้วก็ดูแลเรื่องหยังอีกเพิ่มเติม
อ่าผสมพันธุ์ฉีดยาจังซี่นะ
ครับ ครับ
ก็ซอยเหลือที่บ้านเขาแล้วไปดูแลมีหยังก็ดูแลกันนะตามพี่ตามน้องแต่เฮาก็เลือกคนที่ว่า
อ๋อ
ขยัน
ครับ
แล้วก็เป็นพี่น้องเป็นญาติพี่น้องเฮาก่อนเพราะว่ามันมันมันดูแลกันได้ง่ายนะ
อืม ครับ
ครับ
ครับก็คือนอกจากมีงัวมาให้เลี้ยง
ครับ
ก็คือการผสมพันธุ์
ครับ
การคัดเลือกพ่อพันธุ์ การพัฒนาสายพันธุ์นี่ก็พี่ปองเป็นคนดูแล
คือคือเฮาสิให้เขาเอา ผสมหลอด
ครับ
เป็นหลักเป็นเลือดร้อยเป็นหลัก
อืม
บ่อยากให้เอางัวบ้านเพราะว่าถ้างัวบ้านมานี่มันสิบ่จะบ่เจริญก้าวหน้าไปนะ
ครับ
ถ้าเลือดร้อยเฮาก็สิได้ สายพันธุ์สิดีขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
อยากให้ที่นี่เขามีงัวงามๆในอนาคตนะ
ครับ อ่า ในการลงทุนสองปีนี่ พี่สมปองนี่มีงัวอยู่จักโตครับตอนนี้
สี่สิบสองโตครับ
สี่สิบสองโตภายในแค่สองปี
ครับผม สองปีครับ
อ๋อ แม่แม่หลักๆเลยที่ซื้อมาบัดที่แรกนี่ประมาณจักโตครับ
เอ่อหลักๆตอนแรกก็ประมาณห้าหกโต
ครับ
แล้วก็ เรื่อยๆ
อ๋อ
เรื่อยๆเรื่อยๆสะสมมาเรื่อย
ครับ ตอนนี้มีอยู่สี่สิบสองโต
ๆครับผม
นะครับ แต่ว่าก็คือพี่สมปองนี่เพิ่นอ่ามีการพัฒนาส่วนมากก็จะเป็นบราห์มันเนาะ
บามันแดงครับ
เป็นบราห์มันแล้วก็เน้นเป็นสีแดงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่คืองัว
ครับผม ครับ
ที่อยู่ด้านหลังนะครับ
ครับผม
งัวงัวพี่สมปองที่เพิ่นให้พี่ให้น้องเลือกเลี้ยงนะครับ จะอยู่ด้านหลัง ตัวนี้ซุ่มที่เห็นทั้งแม่ทั้งลูกนี่ผ่านการผสมแบบพี่สมปองพัดคัดมาแล้วแม่นบ่
บางบางโตถ้าเป็นของพี่เขาเองเขาก็อาจจะผสมอ่าหลอดบ้างแล้วก็บางโตเขาก็ผสมเลือดลอยแล้ว
ครับ อืม
ครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มหันมาผสมเลือดร้อยแล้ว
ครับ
ครับยังเมื่อเช้าเขาเจ้าก็ผสมใบแสด
ผม ครับ
หนึ่งหนึ่งหกทศพลถึงสี่หน้า ครับผม
อ๋อ เพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือเห็นการพัฒนาจากพี่พี่ปองนี่แหละแม่นบ่
ครับ
อ๋อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คืองัวของเพิ่นเดี๋ยวพาผมกับพ่อแม่พี่น้องชมเนาะ
ครับผม
การพัฒนานะครับ การพัฒนาของของลูกงัวนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้ในการเลือกแม่พันธุ์นี่พี่พี่สมพี่พี่ปองนี่เลือกแบบต้องโครงสร้างใหญ่ไว้ก่อนแม่นบ่
โครงสร้างไงไปก่อน
ครับ
พอโครงสร้างดี
อืม
ไปก่อนครับ
ครับโครงสร้างความสูงเป็นหลักเลยนะครับ
ครับ
อันนี้คือที่ที่เห็นอยู่นี่คือจะเป็นลูก ลูกของงัวพี่สมปองที่เพิ่นที่ผสมไว้แม่นบ่ครับ
อันนี้ก็ของปีเพิ่นนำของผมนำผสมกันอยู่ในนี่ครับ
ครับ
ของพ่อใหญ่นำ
ของพ่อใหญ่
ของหลายๆคนครับ
อ๋อ
ของผมจะอยู่ตามคอกตัวไปมีบางคอกสองตัวสามตัวหนึ่งตัวแล้วแต่ครับ
ครับ
ครับผม
มันในจุดหลักๆเลยที่ที่เอามาเฮ็ดหม่องนี้เฮามุ่งเน้นไปจั่งใดครับ มันพัฒนาไปแล้วก็ให้
เพื่อพัฒนาอยากได้อยากให้ลูกงาม
อืม
อยากให้ชาวบ้านเขาอ่ามีมูลค่ากับงัวเลี้ยงงัวแล้วงัวมันจะได้มีมูลค่าขึ้นไปข้างหน้าครับ
ครับอันอันอันนี้คือจุดประสงค์หลักๆเนาะ
ครับจุดประสงค์หลักเลย
นะครับมันนี่ในการคัดเลือกคนเฮาเบิ่งจั่งใดจะเอาคนแบบใดมาเลี้ยงงัวจั่งสิดีเขาสิหยังจั่งซี้ค้รับ
โอ ต้องต้องต้องไปเบิ่งคอก
ครับ
ไปเบิ่งในคอกเบิ่งหลายๆอย่างครับเบิ่งความขยันบอ
ครับ
เขาขยันตัดหญ้าบอเขาดูแลงัวเป็นบอ
อืม
ความเอาใจใส่บอสินะ
ครับ
ครับต้องต้องคลุกคลีกับเขานำ
ครับ
ต้องเบิ่งนิสัยเจ้าคนเลี้ยงนำครับ
ครับนั่นคือ
แบบมั่วๆบ่ได้เพราะว่างัวมันมันมีราคามูลค่าสูงอยู่นะ
อ๋อ อ๋อครับ
ครับผม
ส่วนหนึ่งเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็งัวที่เพิ่นเอามาให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงนะครับ
ครับผม
เป็นงัวที่เพิ่นคัดมาแล้ว จะได้เห็นว่างัวก็สีแดงนะครับเครื่องก็ต้องได้ความสูงความใหญ่นะครับบัดนี้ก็พ่อให้กับเกษตรกรเพิ่นเลี้ยงพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเลี้ยงอ่าพอลูกออกมากับผลตอบแทนก็ค่อนข้างสูงแม่นบ่
ครับ ครับ ได้ได้ ครับ
อ๋อนี่นะครับ ความคิดของพี่ปองครับ
ครับ ตอนนี้จะแนะนำผู้เลี้ยงงัวให้ผมนะครับพี่น้องเฮ้านี่แหละ
ครับ
นี่ก็แม่ปอ
ครับ
นี่ก็แม่โตโต้
ครับ
ครับ
ครับอ่าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงนะครับเด้อแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะ
ค่ะ แม่แม่ปอเด้อค่ะ
ครับ
<laughs> อันเลี้ยงงัวหนามหานะคะ
ครับ
อันก็มีงัวอยู่แล้วประมาณโตสองโตจังซี่นะบัดนี้นะเพิ่นซื้อมาให้เลี้ยง
ครับ
เพราะว่าเจ้าของก็บ่ได้ไปไสนะก็เลยอยู่เรือนบ่ได้ไปรับจ้างรับหยังก็เลยเลี้ยงให้เพิ่นซื้อมาเพิ่ม
อ๋อ ครับ
ประมาณสามสี่แม่
ครับ ดีบอดีบอ
ก็เลี้ยง ดีค่ะ เพราะว่างัวเจ้าของออกลูกมาบัดนี้งัวเพิ่นออกลูกมาแต่เฮาก็ ได้แบ่งขายน่ะค่ะได้แบ่งขายก็มีรายได้ขึ้นกว่าเก่า
ครับ
อือ เพราะว่างัวเจ้าของบางทีแต่เราก็เก็บไว้แหน่
อืม
หรืองัวพันธุ์ใดงามงามแหน่ แต่เราก็คัดไว้จั่งซี้นะ
ครับ
งัวใดพอปล่อยออกก็ปล่อย
อ๋อ
ก็พอได้ ก็พอได้เลี้ยง ซื้อกิน ใช้หนี้ใช้มีมีรายได้เสริมขึ้นไปอีก
มีรายได้เสริมขึ้นมาอีก
อ๋อ
นะค่ะ
ครับ
ก็ดีอยู่ค่ะ
ครับ ก็ดีอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ
นะครับงัวที่อ่าพี่สมปองเพิ่นเอามาให้เลี้ยงนะครับก็จะเป็นงัวงัวบราห์มันเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันมันเป็นจั่งใดมันแตกต่างบ่กับงัวบ้านเรา
ก็แตกต่างอยู่ ราคาก็ดีกว่ากันแหน่อยู่ค่ะ
อ๋อราคาก็ดีกว่า
ค่ะ ดีกว่า
อ๋อรู้สึกว่าก็ภูมิใจดีใจอยู่
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่นนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทางบ้านรู้จักเบิ่ง
แม่แม่ยังเอา
ครับ
แม่โตโตค่ะ
แม่โตโต้
จ้า
ครับ
นะครับเลี้ยงงัวคือกันแม่นบ่
ค่ะ
โอ้เพิ่นเลี้ยงหลายเลี้ยง
แมนค่ะ เลี้ยงหลาย
อ๋อ
หลายแต่ว่าผมอยู่นำเพิ่นแค่โตสองโตเอง
ครับมีงัวคือกันมีงัวเป็นจั่งใดอาชีพการเลี้ยงงัวเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเบิ่งครับ
ค่ะ จ้า ก็ม่วนอยู่ค่ะ
ม่วนม่วนญ้อนหยังได้เงินหลายหรือว่า
ได้เงินหลายแล้วก็ปีหนึ่งมันก็ได้เงินแล้วก็ความหักของเฮานะคะ
อ๋อเฮา
<laughs> ความสุขความหยังไปจั่งซั้น
ความสุขเราได้ผ่อนคลายเนาะ
จ้า
นอกจากมีความได้ดูแลได้ผ่อนคลายแล้วก็ยังมีรายได้
จ้า ได้เกี่ยวหญ้ามาก็นั่งเบิ่งเพิ่นกินหญ้าจั่งซี้ก็มีความสุข
ก็มีความสุขนะครับอันนี้คืออ่า
อ่า
ความรู้สึกนะครับจาก
จ้า
ครับผม
คนเลี้ยงนะครับอ่าเดี๋ยวพี่สมปองพาผมกับพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอีกเพราะว่าสี่สิบกว่าตัวนี่มันบ่แม่นน้อยเด้
ครับ โอ้มันหลาย
ประมาณจักคอกครับพี่
โอ้มีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบคอกครับ
ยี่สิบคอก
แต่ว่าก็สิได้พาไปใกล้ๆนี่แหละ
ใกล้ๆนี่เนาะนะครับเดี๋ยวพาไปเยี่ยมไปเยี่ยมอีกอีกจักคอกสองคอกนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม ครับผม ครับ
อันนี้ก็คืออ่ามาเบิ่งแล้วก็จังมาคุยเรื่องแนวทางนะครับว่าการเลี้ยงให้แบ่งเขาเลี้ยงแบบนี้มันดีบ่นะครับเดี๋ยวค่อยไปถามกันนะครับ
อืม ครับผม อ่าตอนนี้สิแนะนำคอกที่สองครับอันนี้ของพ่อตามของพ่อ
ครับผม
ไม่
ตามคอกนี่สิเป็นคอกที่ว่ามีแต่โตวเด็ดๆเลย
เออ
ครับ
สี่หาโตวมีแต่ตัวเด็ดๆเลยครับตัวนี้
ครับผม
ก็ถ้าราคาก็เฉียดแสนนะครับตัวนี้
อ๋อตอนนี้คอกนี้ก็คือถือว่าได้ดูแลงัวที่มีอ่าราคาค่อนข้างสูง
<laughs> ครับผม ราคาสูงครับ
อ๋อ
ราคาสูงแล้วก็พันธุกรรมดีครับ
ครับ ครับอ่ะคุณสมบัติเพิ่นเป็นอะไรครับพี่ปองตัวนี้
ตัวนี้บอกตัวนี้ถ้าบ่ได้จด
ครับผม
F มาแต่ว่าถ้าเทียบก็คือ เอฟ หนึ่ง อะแหละครับแต่บ่ได้จดมาครับ
อืม ครับ
เพราะว่าตัวนี้สูงประมาณร้อยห้าสิบกว่าๆบวกๆ
ครับ
ครับตอนนี้ก็ท้องประมาณเอ่อเจ็ดเดือนแล้ว
ครับ
สิไล่ออกคอกนี้สิไล่ออกกันประมาณสี่โตวประมาณภายในสองเดือน
แปด แปดเดือนครับแปดเดือน
แปดเดือนเก้าเดือน
อ๋อท้องท้องแปดเดือนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับแปดเก้าเดือนแล้วครับผม
ท้องแปดเดือน
เป็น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 ออกโต๊ะนี่นี่นี่
ครับ นี่เอาออกมาได้บ่หมดเพราะว่าอยู่ในคอก
อยู่นี่นี่
ครับ
<laughs> เพราะว่าตัวสองตัวนี่เป็นเชื่องแห้ง
อ๋อนะครับ
ครับ นี่เป็นยังไงล่ะ เลี้ยงงัว
ครับอ่าสวัสดีครับมึงแนะนำตัวให้
คืออยู่บ่ <laughs> คือ
อ่า
พี่ให้
อยู่บ่อันพอ
สวัสดีคร
น้องทั้งบ้าน
ตามั
บ
รู้จัก
มา
ผมนายลุงพบตุ้มมาครับ หรือพ่อตาม
ครับ ครับผม
ครับ
นี่ก็เลี้ยงงัวของลุงเล่ามาฝากเลี้ยงครับ
อ๋อ มาฝากเลี้ยงปันลูกกัน
ครับ
ปันลูกกันเป็นจังไดในความรู้สึกของเฮาครับ
ก็ดีอยู่ครับ
ก็ดีอยู่เนาะ
ดีแห้งดี
ครับ ดีหลายเล่าก็ดูแลอยู่
ครับ
ครับ
อันตัวแกไงมันดูแลโอ้ยหลายหลายอย่างอยู่ครับ
อ๋อครับ ในการอ่าเลือกพอพันธุ์มาผสมในการพัฒนาสายพันธุ์แม่นบ่
ครับ
อ๋อ
แต่เล่าก็แนะนำว่าอยากเอาหลอดอย่างเดียว
ครับ
อยากให้ผสมวัวเลือดลอย
ครับ
เพราะว่าแม่มันงามแล้ว
อืม ครับ
บ่อยากให้ผสมวัวบานครับ
อ่ะตัวนี้เพิ่นเคยมีลูกมาบ่ครับหรือว่าท้องสาว
ไอ้นี่
ท้องสาว
เป็นท้องสาวท้องแรกเลยครับเอามาผสมท้องแรกครับ
ครับ
ครับ
ครับผม
ท้องสาวบดสุโต
อ๋อท้องสาวเบิดสุตัวก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ
มาตุโต
เดี๋ยวพาพี่พันธุ์
มีมีมีอยู่สามโต
อยู่ หาสามสามโตข้างใน
อยู่ประกอบ
อ๋อ
อยู่นี่สอง
สามโต
ครับแต่ว่าเอามาโชว์มื้อนี้แค่สอง
ครับ สองครับ
อืม
เป็นเป็น
นะครับ ตัวนี้เป็นจังไดครับเว้าสู่พี่สู่น้องเพิ่นเพิ่นฟังมั้งครับ
โอ้ตัวนี้เพิ่งผสมเมื่อเช้า
ครับ
เออ
ของน้องตัวนี้ของน้องเพิ่น
ของผสม
ก็อยู่นำกัน
ไวแซดหนึ่งหนึ่งหกทศพลอันนี้ผสมทศพลเมื่อเช้าครับ
อ๋อ ครับ
โซ่ในลูกโซ่ใน
ครับผม อืม
สวยงามคือกันเนาะ
น้ำกันเลยละ
ครับ
นะครับ เป็นงัวบรามันนะครับ
ครับ
มีแต่มีแต่สวยๆนะครับไม่
เน้นเน้นสีแดง
เน้นสีแดงนะครับ
เน้นแดงครับ
ครับเอามานี่พี่ปองเอางัวมาให้พ่อแม่พี่น้องเลี้ยงเนี่ย ผลตอบแทนคิดว่าจังไหนครับ ดีบ่
อ่าผมเฮ็ดมาสองปีนี่ปีที่สามปีนี้ผมจะได้ลูกประมาณแปดตัวหลังจากแบ่งแล้ว
ครับ
ปีแรกที่ได้
อืม
ครับปีหน้าก็สิได้ประมาณสิบตัว
ครับ
จากที่ลงทุนไปก็สี่สิบสี่สิบกว่าตัวเป็นตัวเงินก็ประมาณตัวละห้าหมื่นคิดประมาณนั้นไปบวกลบคูณหารเบิ่ง
ตีตัวละหานะครับสองล้านครับ ผมบวกให้แล้ว
ครับผมประมาณนั้นครับ
ผมประมาณสองล้านนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับผม
แล้วก็จะ
เออ
อ่าคือปีนี้รับผลผลิตแปดโตว
แปดปีหน้าก็สิไล่ไปเรื่อยๆปีละสิบปีละสิบปีละสิบโดยประมาณ
อืม ครับบัดนี้เป้าหมายในการมาเฮ็ดลงทุนแบบนี้ เป็นจั่งใดครับ คิดว่าเหมาะสมกับพี่บ่ในการที่เราลงเงินบ่ได้ลงแรงแบบนี้ครับ
โอ้ดีแห้งครับ
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่ตัดหญ้าบ่เป็น
ครับ
เฮาตัดหญ้าบ่เป็นแต่พอหาเงินได้นะแต่ว่าเฮาตัดหญ้าบ่เป็นเฮาเลี้ยงบ่เป็นเฮาก็เอาเงินทุนมาลง
อืม ครับ
ครับผมครับ
อันนี้ อันนี้คือเหมาะสำหรับพี่ปองว่า
คนที่
ครับ
ตัดหญ้าบ่เป็นมีทุนแต่เลี้ยงบ่เป็น
มีทุนเลี้ยงบ่เป็น
ครับผม
ครับ แล้วบอกง่ายๆว่าเก่งในการบริหารจัดการซะ
ครับผม
นะครับ ก็คือเอาเงินมาออกดอกออกผลกับการเลี้ยงงัว
ครับผม
นะครับ อันนี้คืออ่าวิธีและก็แนวคิดของพี่ปองนะครับครับ
ครับ ครับผมอันนี้ก็อีกคอกหนึ่งที่ว่าเลี้ยงให้ผมก็เป็นลุงเป็นพี่ชาย
ครับ ครับ
เพิ่นซื้ออ่าแนะนำตัวครับ
ผมอืมผมเคย เหมือนทุนทองครับ
ครับผม
ครับอยู่บ้าน
อยู่บ้านศรีสุข
บ้านศรีสุขบ้านสลับตำบลสะเยา
สลับ ครับตำบลสะเยาอำเภอศรีรัตนะ
ครับ
ศรีรัตน์
จังหวัดศรีสะเกษครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ตัวนี้ก็เลี้ยงงัวปันลูกกันคือกัน
ครับครับ
ครับเอาของของเฮาดูแลจักโตครับ
ดูแล ของมันที่ทองปองสองแม่สอง
สามโต
ครับ
ตัวผมแม่หนึ่งเป็นสามแม่ครับ
ทั้งหมดเป็นสามตัว
ครับสามโต
ครับ ในการดูแลงัวเนาะ
ครับ
นะครับบัดนี้เป็นจั่งใดเลี้ยงงัวปันลูกกันมีความคิดจั่งใดดีบ่
สาม ดีอยู่ครับดีดีดี
เออ
ดีหลายอยู่
ดีหลายอยู่เนาะ
ครับครับเพราะว่าเพิ่นดูแลหมดฉีดยาฉีดหยังนะครับ
นะครับ อ๋อ เราเป็นแต่แรงอย่างเดียว
สมเทียม ครับครับเป็นผู้เลี้ยงอย่างเดียว
เป็นผู้เลี้ยงอย่างเดียวฉีดหว่านฉีดยาผสม อ่า งัวผสมจั่งใดมีปัญหาหยังก็คือเพิ่นดูแลเราเบิด
ครับครับ
นะครับ อันนี้ก็ดีเป็นอีกคอกหนึ่งนะครับ ที่พี่สมปองเพิ่นอ่าพาผมกับพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมนะครับคอกนี้ส่วนใหญ่เป็นจั่งใดครับพี่สมปองครับ
คอกนี่ก็งัวก็ระดับเกรด เอ คือกันครับเกรดเอ
อืม ครับ
ครับผสมกับลูกก็เป็นของซูเปอร์แมนตัวหนึ่งเป็นซีวายตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็กำแพงแสนออกมาตัวหนึ่งครับ
อืม
วันนี้ออกมาเป็นตัวผู้หมดเลยคอกนี้ได้ลูกตัวผู้สี่ตัว <laughs> รอบหน้าเดี๋ยวรุ่นรุ่นตัวแม่ต่อครับ
<laughs> ครับผม
ครับผม
อ่าครับพ่อแม่พี่น้องครับจากที่ได้คุยกับพี่สมปองนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าพี่สมปองเพิ่นพาผมกับพ่อแม่พี่น้องย่างเลาะเบิ่งงัวนะครับคอกนั่นคอกนี่งัวเพิ่นหลายอีหลีนะครับเบิ่งว่าเบิดนะครับมื้อนี้นะครับเดี๋ยวสิให้พี่สมปองนะครับฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับผู้เพิ่นอ่ามีความคิดเห็นนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับอยากเลี้ยงงัวอ่ามือใหม่มือเก่าครับอ่าลองฝากหยังกับพ่อแม่พี่น้องมั้งครับ
คุณสมบัติของคนที่สิเลี้ยงงัว ก็คือว่าต้องใจฮักต้องขยัน
ครับ
มือใหม่มือเก่าบ่สำคัญหมายความว่าคือคนที่เลี้ยงงัวเนี่ย
อืม ครับ
ต้องฮักต้องดูแลเป็นเอาใจใส่
ครับ
แล้วก็
ครับ
คือต้อง ต้องเป็นไทบ้านที่ว่าดูพยายามมีความพยายามมีความ คล้ายๆว่า อยากเลี้ยง ถ้าคนที่ว่าอยากเห็นหมู่เลี้ยงและอยากเลี้ยงนำนี่บ่รอดเดะ
ครับ อ๋อ
เห็นเขาเลี้ยงอยากเลี้ยง
ครับ
บ่รอดต้องอยากเลี้ยงด้วยตัวของเขาเองเพราะว่าการเลี้ยงงัวนี่
ครับ
มันให้ ผลตอบแทนดีต่อปีนี่อย่างบางคอกเนี่ยเลี้ยงให้ผม
อื ม ครับ
อ่าเขาสามโตจั่งซี้ผมก็ดูแลเขาได้
ครับ
สามารถที่สิซื้อคืนกลับได้ ผมซื้อคืนกลับ
อืม ครับ
อย่างถ้าคนเลี้ยงงัวให้ผมผมสิให้ราคาสูง
ครับเอ่อ
ครับ
เดี๋ยวรบกวนถามนิดนึงเรื่องผลประโยชน์ปัน
ครับ
การปันลูกปันหยังเนี่ย
อ๋อปันลูก
ครับ
บางเจ้าก็เอ่อ ให้เขาก่อน
ครับ
เราทีหลังแต่ว่าตอนหลังๆมาก็เป็นว่าผู้ละครึ่งเลี้ยงคนละสองตัวสี่ตัว
ครับ
สองตัวก็ลูกออกมาก็แบ่งกันคนละตัว
ครับ
ถ้าสี่ตัวก็สองตัวแบ่งกันคนละครึ่งจั่งซี้นะมันก็
ครับ
แฟร์สำหรับเขาแฟร์สำหรับเฮานำผู้ลงทุน
อืม ครับ
แล้วก็ผมดูแลเกี่ยวกับการฉีดยากับการผสมกับอย่างหลายๆอย่างผมก็ดูแลซอยผมบ่ถิ่มผมก็ไปดูแลตลอด
ครับ อ๋อ ตัว ตัวนั้นก็คือการปันลูกเนาะ
ครับ
นะครับ แนวทางนะครับ แนวทางการ
ครับ
การเลี้ยง ความคิดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
เพิ่นก็ได้เว้าไว้แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ
อ่า ก็หวังว่าคลิปนี้สิจุใจกับพี่ของพี่ของน้องเนาะ
ครับ
นะครับ ในการ อ่า การเลี้ยงวัวปันกันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อาจจะเป็นสายพันธุ์อื่นๆก็สามารถเลี้ยงได้เนาะบ่จำเป็นต้องว่าบราห์มัน
ครับได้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 ครับ
นะครับบ่ต้องเป็นว่าบราห์มันบ่ว่าจะเป็นวัวงามขอให้มีความพร้อมนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องมีความพร้อมที่จะมีใจรักที่จะเลี้ยงวัวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากเบิ่งคลิปแล้วโอ้อยากศึกอยากปรึกษาพี่สมปองเด้แนวทางการเลี้ยงลูกปันกันนี่ต้องติดต่อทางไหนครับ
ครับผม อืม ครับ อ๋อถ้าปกติตอนนี้ถ้าไทบ้านนี่
ครับ
สิมาหาอยู่เฮือนแหน่โทรมาแหน่
ครับ
แล้วก็มาลงบัญชีไว้เพราะตอนนี้คิวผมเนี่ยน่าจะประมาณยี่สิบสามสิบรายที่ที่ที่อยากได้งัวจากผมนะถ้าจังใดก็มาหาอยู่เฮือนมาปรึกษากันก่อนครับเพราะว่าผมจะต้องคัดคนคนเลี้ยง
ครับ ครับ ครับปรึกษาเนาะ อ๋อครับ
ครับต้องคัดครับ
ครับอ่ะ
ครับผม
ครับนะครับพ่อแม่พี่น้องครับคันอ่าสนใจนะครับอยากมาปรึกษานะครับถึงโครงการนะครับถึงแนวคิดก็สามารถมาหาอยู่เรือนได้เอาฝากเบอร์ให้พี่ให้น้องนะครับเพื่อเพิ่นอยู่ทางอื่นทางไกลอยากปรึกษาเฮ็ดจั่งใดแนวทางตัวนี้อ่าสามารถไปเฮ็ดกับหมู่บ้านเจ้าของได้บ่เพื่อเพิ่นมีทุนมีหยังอยู่แล้วนะครับ
ครับ อ๋อได้เบอร์โทรก็ศูนย์หกหนึ่งห้าเจ็ดสี่สองเจ็ดหนึ่งหนึ่งครับ
ครับ
ครับโทรมาปรึกษาคุยกันได้ครับ
คุยกันเนาะเกี่ยวกับแนวทางมีทุนแต่ว่าบ่มีเวลาเลี้ยงนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมกับพี่สมปองก็ขออ่าจบคลิปแล้วก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพ้อกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ